ก่อนหน้านี้มันก็มีการกล่าวอ้างว่าแบบว่าเรื่องคดีความที่บ้านนะครับว่ามีการแบบว่าเอาเงินหนึ่งร้อยล้านหรือหนึ่งร้อยโลเนี่ยไปไปติดสินบนซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายและตรวจสอบได้หมดครับมันก็เป็นคดีที่อย่างถ้าใครติดตามข่าวก็เห็นว่ามันก็เป็นเรื่องมานานแล้ว เจ็ดแปด ปีมันก็ยังไม่จบก็ทุกอย่างก็ยังอยู่ในกระบวนการของศาลอะไรเงี้ยครับเราอยู่มากับเรื่องนี้หลายปีแล้วแล้วไม่ใช่แค่ตัวผมเองมันก็กระทบกับทั้งภรรยาทั้งครอบครัวเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็สุดท้ายนะมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวนะเราก็ไม่อยากมาพูดเยอะพูดเยอะมันก็แบบว่ามันก็อายเขาพูดตรงๆนะฮะแต่ว่าคืออะไรที่มันไม่ได้จริงๆที่มันไม่ถูกต้องจริงผมก็ต้องขออนุญาตออกมาชี้แจงอะไรเงี้ยครับ
คุณกรณ์ขออนุญาตได้ไหมข่าวก่อนหน้านี้
ครับ
ขอถามอัปเดตนิดนึงนะว่าแบบเป็นเรื่องที่มี
ได้ครับ
เอ่อข่าวลือเรื่องเราติดสินบนร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้เราไม่สบายใจคุณกรณ์อยากจะเคลียร์ตรงนี้อีกรอบยังไงบ้างไหมคะ
อืม อืมๆ ครับ ก็จริงๆก็คือเป็นเหมือนที่ผมโพสต์ไปตามเอ่อถ้าใครที่เห็นใน Instagram กับเอ่อ TikTok ผมก็คือว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการกล่าวอ้างว่าแบบว่าเรื่องคดีความที่บ้านนะครับว่ามีการแบบว่าเอาเงินหนึ่งร้อยล้านหรือหนึ่งร้อยโลเนี่ยไปไปติดสินบนซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือเป็นการว่า
ค่ะ
เนื่องจากมีการฟ้องร้องกันเนี่ยแล้วก็มันมีการเอ่อหนึ่งในนั้นคดีนั้นน่ะเรามีการเอ่อวางเงินประกันศาลเพื่อคุ้มครองเงินปันผลเรื่องของหุ้นนะครับก็คือศาลก็ให้บอกว่าเอาเงินหนึ่งร้อยล้านเนี่ยไปวางเพราะมีใบเสร็จชัดเจนอย่างที่ผมโพสต์ไว้ก็คือเป็นเอ่อจากศาลเอ่อ ว่าเราได้ไปวางเงินหนึ่งร้อยล้านแล้วแต่มันมีการไปบิดไปแบบว่าไอ้เงินก้อนนี้กลายเป็นเอ่อเงินสินบนซึ่งอย่างนี้ก็จะเคลียร์ชัดเจนคือจริงๆไม่ใช่เงินสินบนมันเป็นเงินที่ค่าวางประกันศาลซึ่งทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายและตรวจสอบได้หมดครับ
คนที่เขาปล่อยข่าวอะค่ะเราคุณกรณ์รู้เจตนาเขาไหมว่าแบบ
ก็ทราบดีครับ
ว่าเขาทำเพื่ออะไร
ก็จริงๆก็คือต้องการ ดิสเครดิต แหละครับแล้วทำให้ไอ้คนสับสนว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นเมื่อจริงๆเรื่องของคดีความมันก็ผู้เสียหายมันก็เป็นแค่ฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นเองมันไม่ได้เป็นผู้เสียหายวงกว้างอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นคดีที่อย่างถ้าใครติดตามข่าวก็เห็นว่ามันก็เป็นเรื่องมานานแล้ว เจ็ดแปด ปีมันก็ยังไม่จบก็ทุกอย่างก็ยังอยู่ในกระบวนการของศาลอะไรเงี้ยครับ ก็คือมันเริ่มมาจากที่เอ่อมีการปลอมลายเซ็นคุณพ่ออะไรเงี้ยครับ
ข่าวนี้มันสร้างความกังวลใจให้กับตัวเรายังไง
แบบ มีความเสียหายไหมนะคุณกรณ์ทำธุรกิจด้วย
แน่นอนครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบ เราอยู่มากับเรื่องนี้หลายปีแล้วแล้วไม่ใช่แค่ตัวผมเองมันก็กระทบกับทั้งภรรยาทั้งครอบครัวเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็หลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่มันจบอันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆเพราะมันก็เป็นเรื่องของทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการศาลก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยครับ
มันสร้างความเขาเรียกอะไรกับภาพลักษณ์คุณกรณ์นะคะเราตรงเนี้ยเราเป็นกังวลไหมมันกระทบเราแค่ไหนเพราะคนอาจจะเข้าใจผิดก็ได้
ครับ จริงๆเรื่อง จริงๆเรื่องภาพลักษณ์ไม่ได้กังวลเพราะผมเชื่อว่าความจริงสุดท้ายวันใดวันหนึ่งจะช้าหรือเร็วมันต้องออกมาอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของเอ่อบางอย่างที่มันไม่ใช่ความจริงและมีการมาบิดเบือนทำให้คนเข้าใจผิดเนี่ยก็คืออันนี้ก็เลยถึงต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนเพราะว่าไม่งั้น มันก็จะกลายเป็นว่าอ่ะคนเข้าใจผิดผิดแล้วถึงเวลาเราไม่ได้ออกมาพูดคนก็นึกว่าจริงอะไรเงี้ยครับ
พอเราชี้แจงออกไปเป็นยังไงบ้างคะคนเข้าใจเยอะขึ้นไหมคนแบบ
ครับ ก็ก็มีคนเข้าใจยากขึ้นแล้วก็แบบว่าก็มีก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ส่งกำลังใจมาให้ด้วยไม่ว่าจะทางช่องทางต่างๆอะไรก็คือแบบว่ามันก็ชัดเจนมากขึ้นแล้วหลายคนก็บอกเออแบบดีแล้วออกมาเคลียร์อะไรเงี้ยแต่ว่าคือสุดท้ายนะมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวนะเราก็ไม่อยากมาพูดเยอะพูดเยอะมันก็แบบว่ามันก็อายเขาพูดตรงๆนะฮะแต่ว่าคืออะไรที่มันไม่ได้จริงๆที่มันไม่ถูกต้องจริงผมก็ต้องขออนุญาตออกมาชี้แจงอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างคนที่อ่ะ
ครับ
ทำลายเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณกรณ์แบบจะยังไงเอ่ยได้ ฟ้องเขาไหมหรือเขาจะจัดการยังไง
ก็จริงๆทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของกระบวนการที่อยู่ในศาลอยู่อะไรเงี้ยครับก็มีการก็อย่างที่เห็นข่าวฟ้องร้องกันมามันก็ยังต่อไปอะไรเงี้ยครับ
ยังไม่จบ
ใช่ครับ
ตอนนี้กระบวนการอยู่
เพิ่งศาลชั้นต้นเองครับอ่าก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งครับ
แต่ตอนนี้คือเราก็สู้เต็มที่ใช่ไหมก็พิสูจน์ความจริง
ก็ก็คือหนึ่งพิสูจน์ความจริงด้วยแต่สุดท้ายคือเรื่องทั้งหมดชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อทุกอย่างมันก็ไม่ได้ที่บ้านก็ ทำมาทำมาหากินต่อมันไม่ได้เป็นเรื่องของคดีความทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มีอาชีพอะไรที่เราทำแล้วก็ทำไปอันนี้ก็เรื่องคดีความก็ handle ไปอะไรเงี้ยครับ